ไหนว่าจะสึกทำไมไม่สึกก็ไม่รู้
ให้ท่านครองพระเหลืองนานๆน่ะดีแล้วเพราะท่านเป็นพระคงแก่เรียน
แม่กีบและย่าก็อยากจะให้สึกเต็มทนก็ไม่สึก
ทำไมอ่ะ
สมบัติก็มีมากจะนอนเฝ้าวัด
โอ้สา
อาตมาคงจะอยู่ในสมณเพศต่อไปจนกว่าจะละสังขาร ตราบใดที่มีชีวิตอยู่ จะพยายามหาทางแบ่งเบาความทุกข์ทั้งหลายที่ตนจะทำได้ในสมณเพศ เพราะความทุกข์ในโลกนี้มีอยู่มากมาย ตัวเราเหมือนคนหลงทางอยู่ในความมืด เมื่อบวชแล้วเหมือนมีคนจุดไฟให้แสงสว่างแลเห็นทาง ความสงสัยความกังวลความวิตกวิจารที่เคยมีแต่ก่อนนั้นหมดสิ้นไป และเห็นหนทางแห่งชีวิตได้ชัดแจ้งขึ้น เป็นหนทางที่จะก้าวเดินไปด้วยความมั่นใจปราศจากความเกรงกลัว
ถ้าลูกไม่สึก แม่จะทำยังไง พ่อเพิ่มก็ตายแล้ว จะแต่งงานแม่ก็ไม่ว่า จะเอาอะไรแม่ก็จะหามาให้ทุกอย่าง
กลับบ้านก่อนเถอะจ้ะพี่กรีบ ถ้าพระท่านไม่ยอมสึกจริงๆเราสองคนก็คงอยู่กันไปได้ ฉันจะช่วยพี่กรีบทุกอย่างเองนะ
ถ้าพระไม่สึก โยมแม่จะอยู่กับใคร สึกเถอะนะ จะได้ออกไปครองเรือนเมื่อยามแม่แก่ชรา จะได้แม่พึ่งพา
อาตมาตั้งใจเสียแล้วโยมแม่ ว่าจะอยู่ในผ้าเหลืองไปจนวันตาย ถึงแม้โยมแม่จะแก่ชราลงไป แต่อาตมาก็ยังอุปการะแทนคุณโยมแม่ได้ทั้งที่เป็นพระ โยมแม่อย่าวิตกไปเลย
อย่าหาว่าโยมแม่ใจบาปหยาบช้าเลยนะ ถ้าพระไม่สึกออกไป ดูแลบ้านเรือนเทือกสวนไรนา อีกทั้งกิจการโรงสีมิเสียหายหมดหรอกหรือ โยมแม่ก็แก่เฒ่า ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ศึกก่อนเถิดนะท่าน ท่านบวชมาได้พรรษาแล้วเนี่ย ท่านก็ได้บุญหนักหนาแล้ว ท่านจะอยู่วัดไปอีกนานแค่ไหน ทรัพย์สมบัติที่มีมากมาย ท่านศึกออกไป ก็จะไม่ได้ลำบาก ท่านไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยแรง โยมแม่จะไปขอลูกสาวเขาให้ เลือกที่นิสัยดีๆรูปร่างสวยงาม เป็นที่พึงพอใจของท่าน สินสอดทองมั่นเท่าไหร่ แม่ก็ยอม ขอให้พระได้ดังใจ
โยมแม่ เพลานี้ใจอาตมานั้นมีแต่ผ้าเหลือง นอกนั้นอาตมาได้สละเสียสิ้นแล้ว โยมแม่ ทรัพย์สมบัติลูกเมีย ทุกคนย่อมแสวงหา บางคนได้มาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก บ้างก็ได้มาด้วยวิธีหลอกลวงคดโกง หรือแม้แต่ปล้นลักขโมยเขามาก็มี ที่โยมแม่ว่ามานั้น หลายคนเขารอลาสิกขาโดยเต็มใจ แต่สำหรับใจอาตมาไม่ได้เป็นอย่างนั้น ทรัพย์สมบัติและสิ่งของเหล่านั้น ล้วนแต่เป็นเครื่องกีดขวางไม่ให้อาตมาลาสึก
ทำไมล่ะ
ถ้าเป็นฆราวาส แล้วจะต้องครองเรือนครองทรัพย์ อยากมีอยากได้หวงแหน ต้องเป็นผัวต้องเป็นพ่อ วันหนึ่งเราจะต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักในที่สุด อาตมาจึงไม่อยากเป็นผัวใครหรือเป็นพ่อใคร
ไม่ต้องพูดมากหรอก โยมแม่ไม่ใช่พระอรหันต์
โยมแม่ กลับบ้านไปเสียเถิด อาตมาไม่สึกแน่
ดีเหมือนกัน โยมอาจมีหลานเป็นเจ้าอาวาสกับเขาบ้าง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอคุณพระศรีรัตนตรัย จงช่วยปกป้องโยมแม่ด้วยเถิด โยมแม่รักมาก หวงมาก ย่อมเสียใจมาก
ตายแล้วพี่เกมพี่เกม พี่เกม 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 พระเสมเป็นคนฉลาดแล้ว ยืนสมาธิที่ดีแล้ว พี่เกมน่าจะดีใจด้วย พี่เกม ทำไมทำอย่างงี้ พี่เกม พระเสมพระเสม พระเสม เมื่อคืนพี่กลีบ ผูกคอฆ่าตัวตาย ดีที่ฉันช่วยไว้ทัน
ขอบใจโยมอามากนะที่มาแจ้งข่าว โยมอารีบกลับไปดูโยมแม่ก่อนเถิด ประเดี๋ยวอาตมาจะตามไป
เจ้าค่ะท่าน
เจริญพรโยมแม่ เป็นอย่างไรบ้างอาตมามาเยี่ยม และมาขออโหสิกรรมที่ทำให้โยมแม่เสียใจ นี่ก็คือทุกข์อีกอย่างหนึ่ง อาตมาไม่อยากเห็นน้ำตาของโยมแม่อีกแล้ว
ทำไมพระต้องไปอยู่วัด ก็ในเมื่อบ้านเรา มีทุกสิ่งทุกอย่าง ดิฉันไม่เห็นว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่ทุกข์ร้อนเลย
พระพุทธองค์ ทรงออกผนวดทั้งที่ทรงเป็นเจ้าชาย ทรงมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาล แต่ก็หนีการเกิดแก่เจ็บตาย รักโลภโกรธหลงไปไม่พ้น ล้วนแต่เป็นทุกข์ อำนาจทรัพย์สินเงินทองลูกเมีย ไม่ได้ช่วยให้พ้นทุกข์ได้ดอกโยมแม่
ใครกันหรือ ที่เป่าหูท่านไม่ยอมให้สึก หรือว่าเป็นเพราะเรื่องของนางพิน
ไม่มีใครเป่าหูอาตมาดอก และอาตมาก็ไม่ได้น้อยใจใคร ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากโยมพ่อตาย ญาติญาติแย่งสมบัติกัน พินแต่งงาน คนที่รู้จักตายไปคนแล้วคนเล่า คนยากคนจนไม่มีอันจะกิน ทำให้อาตมาเข้าใจ และมองเห็นความเป็นไปของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น มองเห็นความทุกข์มากขึ้น
เรื่องท่านจะให้โยมแม่ทำอย่างไร
โยมแม่คือผู้ให้กำเนิด เป็นสิ่งประเสริฐที่สุดแล้ว โยมไม่ต้องทำอะไรดอก สำหรับอาตมา เมตตา คือความปรารถนาดีต่อผู้คน กรุณาคือการช่วยเหลือบรรเทาให้เขาพ้นทุกข์ มุทิตา คือเรายินดีในความสุขความสำเร็จความก้าวหน้าที่เขามี อุเบกขา คืออาตมาต้องวางเฉยในบางเรื่อง ทั้งสี่ข้อนี้ ไม่ได้มีผลดีเฉพาะอาตมาเพียงคนเดียว แต่มันยังเป็นผลบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ของโยมแม่ต่างหาก โยมแม่เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ให้เลือดเนื้อเป็นผู้ให้กำเนิด โยมย่อมสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดในชีวิตของอาตมา อาตมาจะคอยดูแลทุกสุขของโยมอยู่เสมอ โยมอาภูล อาตมาฝากดูแลโยมแม่ด้วยนะ
เจ้าค่ะท่าน
วันนี้ต้อง
ไม่ได้ต้องให้รู้ต้องให้รู้ว่า
เอาไว้ไม่ได้
ไม่ได้ไว้ไม่ได้ไว้ไม่ได้เลยไว้ไม่ได้เลยพระมีสีกาเนี่ยผิดไหม
ผิดแน่นอน แล้วพระใบ้หวยเนี่ยผิดไหม
ผิดแน่นอน
พระอมเงินวัดน่ะผิดไหม
ผิดแน่นอน
แล้วพระที่เล่นไสยศาสตร์ผิดไหม
ผิดแน่นอน
แล้วพระในวัดไม่ดีเนี่ยนะก็เพราะว่าชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยไม่สนใจ เมื่อไรจะตาสว่างกันสักทีฮะ มัวแต่หลงงมงายกับพระที่แจกของ แจกกากใบชาแจกเศษสบงแล้วมันดีตรงไหนฮะ ใช่ไหมพวกเรา
เอาไว้
ใช่อย่างนี้ต้องออกไป
ออกไปออกไป
ออกไปเศษใบชานี่ไม่มีเอาออกไป
ออกไป
ออกไปให้หมดออกไป ไม่ต้องมาอยู่ในวัดนี้ไปเลยไปเลย
ไป
เป็นเรื่องแน่เลย